กะ นอนรับแขก รับแขกรับ แขกรับลูกค้าครับพี่น้องครับยังรอพี่น้องอยู่ ก็บ่ได้ขายได้พี่น้องครับแต่ว่ากะ นี่ก็
เป็นบ่สนของงัวสมบ่เป็นกระจ้างเด้อบ่เอาหลายดอกเอาตัวละ200
โอ้ ต่อหน้าต่อตาไอ้น้อ
สนเข้างัวกันโอ้ยหาคนหกคนงัวตัวหนึ่งกวนมันหุ่มกินมันพอแล้ว มันเป็นพูดเนาะ ว่ามันตั้งพูดไว้แต่ละคนนั่นเขาใส่หมวกขาวๆยังคัก
พี่ นั่งลุ้นกันอยู่ มันเป็นหยังเอ้ย
ว่ามันเอาบุญกฐิน
มันเป็นหยังเอ้ย มันแคบบ่ โอ้ย โอ้ย บ่ได้กินดักตก วงแรงอยู่หลาย มึงสาวงัวตัวนี้ขึ้นรถจังได๋ ป้าหมวดนอนสลับสลบสไลด์ เมื่อยเนาะคนเฮาเนาะแต่ละคนนะ มันจะขึ้นจังไดวะ โอ้
ทีมนายห้อยยอครับ นายห้อยยอกับน้องเสือนะครับ
บ่ โอ้
บางยิ้มอะไร ซื้อวัวไปตัวยิ้มเลยนะทำอะไรเยอะ
ออกอากาศบ่ได้วะอันตราย เอาสิช่วยซื้อหน่อย
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
เนี่ย เรียกเกินว่าไปอีกเนี่ยโอ้โหเดินผ่านเลยไม่ทักกันเลยเว้ยทีมงานเราเพชรบุรี มันจะขึ้นได้ไงวะ บ่ขึ้นวะบ่ขึ้นเลย
ขึ้นรถได้ดังแดงจึงขึ้น
แค่เนาะ แค่แห้งว่ะ
โน่นโน่นโน่นไปโน่น
โน่น เออโน่นยกมาโน่น เฮียขึ้นเลย
โอ้ไปโน่นไป
โน่นกลับอะไร ระวังตัวใครเถอะ
ทำไมมันไม่ขึ้นหรอ มันไม่ขึ้นหรอ
เฮ้ยมึงดึงหางไปดิ
เอาขามันขึ้นนะ
จับขาหลังมันยกจับ
เอาขาขึ้น
ดึงหางไป
ยกขาหลัง
เออดึงหางไป ไปเบิ่ม
เอาขานะ
ยกขาหลังยกขาหลังมันน่ะยกขาหลังนั่นกูว่าบ่ว่ายกขาหลัง้
โอ
บอกว่า
<laughs>
แม่ไปครับไปครับ จับขาหลังมันไว้ทั้งสองขาเหนียวเตะโอ้
เออเอา
นอนอีก วันนี้สิถึกหลายคนเนี่ยวันนี้
ทำไมเสียบเลยไหม
ไปบ้างจัดการเร็ว
โกเดียวนะให้หมดนะมองฮะ
<laughs> โอ้ยถ่ายลงเอาว่าได้เลยอันตรายเลยต้องถ่ายพยายามถ่ายดีฝุ่นถ่ายง้อฝุ่นถ่ายตัวนี้ไปเนี่ยแบบนี้อันตรายเลย เดี๋ยวมันจะออกเห็นแวบเลยอยู่ ถ้าถ่ายก็นี่ ถึงปิด <laughs>
มองก็บอกเกิน
โอ้ไอ้มานั่ง <laughs> ไอ้มานั่งสวัสดีไอ้
2,500 บ่2,500
สวัสดีไอ้สวัสดีไอ้สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดี
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
มึงเจ้าละง่วเนี่ย นักห้องไงเนี่ย
ผู้ซื้อกับงัวคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
<laughs> ง่วตัวเดียวเดี๋ยว <laughs> โอ้โห นี่
ทั้งหมดนะทั้งกระซ่ายินเลยไง
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ล้างหัวลงเลย
งวดตัวเดียวจะได้ขึ้นโอ้แตก
ก็ฮะก็บอกฉันนะเนี่ยแต่ไงกินเรา โอ้ย จะเละแต่ไง
เออ โอ้ย
นั่งมาสู
ไป <laughs> จบ ปิดปิด ปิดจอบปิดจอบ <laughs>
ยังไม่ได้เงินสักบาท
ต้นนี้เพิ่นจะขายได้ไหมเนี่ย
เอา
ข้อแม่ตัวนี้ เอ้าเอาฝ้าวนี้ยังเขาสิซื้ออยู่เนี่ย
ซื้อได้แล้วก็เอานี้ก่อน
อันนี้ก็บอก
เอานี้เลยแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเขาสมเอาขึ้น ยังไอ้บ้า
ยังบอกพัก
ได้กี่ตัววันนี้ ได้เยอะไหม
นี่เลยยังขายไม่ได้อยู่
ขายไม่ได้เลยใช่ไหมเออเดี๋ยวก็ได้ดีเองอ่ะใจเย็นใจเย็น ด่านเปิดไปเนี่ย19เปิดแล้ว
บางหมดยัง
ด่านตม ด่านตม มุกดาหารเปิดแล้ว เดี๋ยวเขามาซื้อ
บ่
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเมื่อไหร่
เปิดวันนี้ วันนี้วันแรกเลย
แล้วว่างัวเป็นโรคมันจริงไหม
ไม่มีโรค
ทำไมมันว่ามันเป็นโรคกินแล้วก็
ไม่มีโรคไม่มีโรคไม่มีโรค โอ้ยนอแต่ละคนนอ
มันเชื่องมันซ่านโพดเว้ย
<laughs>
ไปมา
ให้ตรงๆก่อน
เออ เฮ้ย เริ่มจากนี้เสือเขาจะเข้าเลย ขายแท้ ไม่ได้ว่าหลายหรอก
ไปดึงหางไป โอ้มันไม่ตรงๆนะ
นี่เอาขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันนี่ก็บอกว่าขึ้นเนาะ
โอ้ย
ว่าจะเป็นมวยวะอ้าวยังอีก โอ้ย
ละขี่มาหยังล่ะ
หัวมันโลมวะ
ละขี่มาหยังล่ะขี่มาหยังล่ะขี่มาหยังล่ะ
มาต้นแล้วมันยังค่อยเล่งเนาะ
โอ้ย
โอ้ ประเทศไทยแต่ละคนเนาะ
ประเทศแต่ละคนเนาะ
มา
เดินนายกไป
มานั่งอยู่นี่คลิปหนึงพอดีเลย ถ่ายเฉพาะ บ่ขึ้นดอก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 พอหลอดพี่ โอ้ไปอยู่ โอ้ไปอยู่ เอาคันต่อไปคันนี้
คันนี้บ่มีติด
เพราะมันใหญ่เนาะ
อันนี้ขับเคลื่อน6ล้อ โอ้รถคันนี้คือควันถูกวะ
เออคนหลาย โอ้ยเล่นมันออกได้ดอกเอ้ยเล่นไม่ไปเอาวัวตัวนี้มา ไอ้ทำอะไรหรอกเขาให้แปดเขาให้4800บอกยังไงทั้งหมดตัวนั้น ไอ้พวกเราก็ให้ละ800เราประกันให้พ่อ มาแต่ขายบ่ได้ก็ไม่ให้เรา
ไปเบิ่งใหม่
เออมาคนมาเบิ่งไหม นี่มันออกบ่ได้ดอกลัก ขอเสียตัวนั้น ท่านก็ถล่มบ่ สำคัญ แต่ว่าวังหันนั่น
โอ้ยแดดว่ะ แดดเด้อเฮ้ย ไป ถ่ายตลาดสุดๆพี่น้องครับ นี่มันไปส่งเขา หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาท เอา คันนั้นก็ยังบอกว่ารถมันติดลมอยู่ยังพากันมาอยู่เนาะ